ได้ครับท่านครับ ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมาฝั่งนี้แต่จากการวิเคราะห์เนี่ย มันไม่น่าจะมาฝั่งนี้
งั้นเดี๋ยวฝั่งนี้ นี่ลุยตลอดครับพี่คู่นี้
มันจะมีเส้นออกไปทางขวามือซึ่งมันจะออกไปเทพารักษ์ออกไปบางนา
ขอดูลักษณะคนร้ายที่พี่จับได้หน่อย
เดี๋ยวตอนนี้ข้อมูลมันเป็นผู้ขังที่
เรียกกำลังก่อน นอพอ ครับเฮ้ยตีวงกว้างๆตีวงกว้างๆตีวงกว้างๆไว้ กว้างๆไว้กว้างๆ
ไม่ใช่เราหรอกครับเรา
ไม่ลงไม่ลง
นี่รอยใหม่นะพี่ นี่รอยใหม่เลยอ่ะ
ไม่ตอนแรกเขาเดินมามันยังไม่เจอรอยเท้านะแต่แห้งอย่างนี้รอยไม่แห้ง ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันไปนี่
มึงเดินออกมาดิเอ้า เอ้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ มึงเดินออกมาดิเอ้า เอามีคน
ไม่ได้กุญแจ
เฮ้ยระวังกันนั่นนะ
นี่เหรอ มันหอบ พวกเขาจะเจอ มันหอบมันหอบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เราเดินนี่
เดินไปนู้นเลย
เข้ามาลงนั่งไป
อย่าขานั่งอย่าขาอย่าร้องอย่าร้อง
เดี๋ยว
อยู่ระหว่างใกล้มัน
ถอยหน่อยถอยหน่อย ไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับไม่เข้าครับ100 คนนะครับ
โอเคนอนไปนอนไป ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับ